ครับ ผมฟ้าเป็นหนึ่ง ภ.หลักบุญครับ
มีโปรแกรมนะ
มีแล้วครับ
ต้องบอกว่าเป็นภาคที่สี่ไหมเนี่ย
ที่สามครับ
ที่สามอ่า
สามไฟต์ที่ผ่านมาครับ เก่งมาชกเราผลเป็นเป็นไงบ้างครับ
ก็แพ้ไปปลายครับ
อืม
ครับ ก็ร่างกายก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ครับ
ครับ
ก็ ก็ผู้ใหญ่ก็จัดให้ก็ต้องต่อยครับ
อืม
เรามันนักสู้อยู่แล้วครับ
อืมแล้วไฟต์นี้ไฟต์ที่ไฟต์ที่สี่ใช่ไหมครับ
อืม
ไป
ไปที่
ไฟต์ที่สาม
ที่สาม
ไปที่สาม
มีมีมีชิงแชมป์มีอะไรไหมครับ
น่าจะมีอ้อมน้อยครับ
สสองไฟต์ที่ผ่านมาก็ชิงชิงประเทศไทยแล้วก็
เออ
ขององค์กรมวยไทยโลก
ครับผม
แล้วก็ไฟต์นี้ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยน้ำหนักพิกัดร้อยสามสิบ
ครับผม ร้อยขอร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดแต่ว่าชิงร้อยสามสิบช่าง
อืม
ครับผม
ร้อยสิบเจ็ด
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมของเราไฟต์นี้
ก็ ก็ก็ซ้อมดีครับ ก็เต็มที่ครับไฟต์นี้ครับก็เริ่มร่างกายก็เริ่ม
เข้าที่แล้วหลังจากที่หยุดโควิดไปกลับมาหายใจสองไฟต์แล้ว
ได้หายใจแล้วครับ ครับผม
คิดว่าไฟต์นี้เราจะตีไข่แตกได้ไหมครับ
ก็ต้องรอดูครับ ถ้า คิดว่าน่าน่าจะดีกว่าเดิมครับ
สองไฟต์ที่ผ่านมานี่ ผลผลทำให้เราแพ้นี่ มันดูเหมือนว่าเราจะคาใจเป็นพอสมควรนะ
ครับผมก็ก็สนุกทุกไฟต์ครับ แต่ว่าก็น้องเขาใหญ่ครับ เริ่ม
อืม
อันนี้ครับ
แล้วแล้วไฟต์นี้ครับเราคิดว่าเราจะเอาอาวุธไหนไปสู้กับทางด้านหนึ่งอุบลนะครับ
ไฟต์นี้ก็วางแผนไปต่อยใหม่ครับ ก็
อืม
รอดูครับ
หลังจากที่เจอเขาสองไฟต์นี่คิดว่าจุดแข็งของหนึ่งอุบลนี่อยู่ที่จุดไหนเลยครับ
ว่าจะต่อยยังไง
ที่สร้างความกดดันกังวลให้กับเรา
จุดแข็งก็ใหญ่นี่แหละครับใหญ่มีผลมีผลด้วยครับ
อืมน้ำหนักไง
น้ำหนักด้วยครับ
แล้วไฟต์นี้ต่อต่อไหมหรือว่าน้ำหนักเท่า
ไฟต์นี้น่าจะเท่าครับ ขอเท่าดีกว่าครับ
อืม ว่าไง
อ่ะยังไงบ้าง เจอกับรุ่นน้องนี่ เราเป็นคนจังหวัดไหน
อุบลครับ
อุบลเขาอ่ะเป็นคนโคราช แต่ใช้หนึ่งอุบล
ครับผม ครับผม
เขาบอกว่าเจอเรานี่ก็ถือว่าประมาทไม่ได้วันนั้นได้สัมภาษณ์กันมาแล้ว
ครับ
หนึ่งอุบลนี่ชนะมาแปดไฟต์รวด
ครับ
เราจะมีอะไรลูกอะไรไปหยิบสถิติเขาดีไปนี้
ก็ไฟต์นี้ก็ต้อง รอดูก่อนครับ ทางผู้ใหญ่เขาจะวางแผนให้ต่อยยังไงครับ
อืม ปีนี้อายุนานเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกครับ
อืม แล้วก็รับราชการตำรวจด้วย
ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับเราหน่อย
ครับผมก็ฝากแฟนคลับทางค่ายพีเคและ ภ.หลักบุญด้วยนะครับ ก็ไฟต์นี้ก็ก็จะต่อยให้เต็มที่ครับอีกอีกไฟต์ครับ
อืมครับ
คิดว่าจะคิดว่าจะนำชัยชนะแล้วก็แชมป์อ้อมน้อยมาคาดเอวได้ไหม
ครับก็ผมก็ก็คิดหวังว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมประวัติการชกมวยเคยมีเข็มขัดอะไรบ้างเอา
ไฟต์นี้ครับ ยังยังยังไม่เคยครับ
อ่า อยากจะเป็นเส้นแรกนะ
ครับผม
อ่ะ ฝากแฟนคลับเรียบร้อย ก็ถือว่าต้องตีไก่แตกให้ได้แล้วแหละ
ครับผม
ครับผมนี่นะครับ ดูเนื้อตัวอีกทีครับก็ถือว่าฟิตซ้อมเร็วครับ
ครับผมนี่ครับ
เพราะว่าอาทิตย์ไหนนะวันเสาร์ไหนจริง
วันที่ห้าครับ
เสาร์ที่ห้า
เอาที่ห้าก็ถือว่าเข้าค่ายเร็วเลยฟิตซ้อมเร็วเลยไฟต์นี้มั่นใจเลยอ่ะ
โอเคครับน้องขอประสบความสำเร็จครับผมครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
นี่แหละครับต้องดูว่าจะตีตื้นหรือเปล่าครับ หนึ่ง.